ซีรีส์แซฟฟิกที่ฮ็อตฮิตติดเทรนด์ตอนนี้คงต้องยกนิ้วกดไลค์รัวๆ ให้กับ Reverse 4 You ดาวบริวาร The Series ดำเนินการสร้างกันตนาโมชั่นพิคเจอร์ถือเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ได้สุดยอดคนเบื้องหลังมารวมตัวกันทำงาน ไม่ว่าจะเป็นติ้ว-นฤชล กัลย์จาฤก นั่งแท่นโปรดิวเซอร์ควบคุมการผลิต แท็กทีมกับผู้กำกับฝีมือดีอย่าง “โอ๊ต-วทัญญู อิงควิวัฒน์” ที่เคยฝากผลงานซีรีส์แนวรอมคอมสุดน่ารักอย่าง อุ่นไอในใจเธอ 2021 Put Your Head On My Shoulder 2021 นอกจากนี้ยังมีคู่จิ้นคู่ใหม่ คริสติน กุลสตรี มิชารัสกี้ และเมเมธกานต์ เอนกธนะสุวรรณ พร้อมสร้างปรากฏการณ์สุดปังในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตวาเป็นเด็กสาว 19 ปีนะคะอายุ 19 ปีที่อยู่กับน้องสาวที่ชื่อว่าวีวีค่ะซึ่งสัตวาแล้วก็วีวีเนี่ยมีพลังสัตวาเขาจะมีเวลาหยุดแล้วก็ย้อนเวลาค่ะส่วนวีวีจะมีพลังเห็นอนาคต แล้ววีวีก็วันหนึ่งวีวีก็เห็นว่าสัตวาเนี่ยจะเจอเนื้อคู่ในวันหิมะตกก็คือเขานะคะซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันจะมีจริงไหมวันหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่า สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้บอกว่า condition ของเรื่องเนี้ยก็คือทุกครั้งที่เรากับเนื้อคู่เจอกันนะคะจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา เราก็ต้องมาดูว่าจัตวาจะตัดสินใจยังไงสำหรับเมย์ละกันค่ะก็จะ challenging ตรงเรื่องของ timeline ค่ะเพราะว่าจะมีการย้อนเวลาเรื่องของ การถ่ายทำก็จะไม่เรียง sequence ของซีนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ งงนิดหน่อยบางครั้งแต่ว่าพอถ้าเราตั้งสติแล้วก็ โยงเรื่องดีๆก็สามารถเข้าใจได้
เพราะอย่างของน้องเมย์เขาจะมีโดนว่าแบบ บางทีเราก็เอาที่เขาต้องรู้ความจริงมาก่อนทั้งหมดทั้งเรื่องแล้วมาถ่ายก่อน แล้วก็ตอนนี้เมย์ต้องรู้แล้วนะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นแปล่ว่าความรู้สึกเรามันต้องโตขึ้นแล้ว
ใช อืมใช่
จากที่เรา innocent ในตอนเริ่มต้นเนาะมันก็คือจะเป็นแบบแล้วพอในวันเดียวกันเราอาจจะต้องกลับไปเป็น innocent เหมือนเดิมที่เราไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยกับเราต้องมารู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือความ challenge ในตัวเขาเนี่ยแหละครับ
ใช่
ด้วยความที่มันเป็นนิยายมาก่อนมันกดดันไหมคะเพราะว่าหลายคนก็จะต้องคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้อันนั้นเรื่องนั้นน่าจะกดดันกันทุกคนแหละครับแต่เราว่าเป็นการกดดันในทางที่ดีนะครับเพราะว่า มันเลยยิ่งทำให้เราอะพยายามเนาะทำความเข้าใจทำการบ้านแล้วก็พยายาม ทำให้มันออกมา เราไม่ได้อยากทำแค่เท่านิยายด้วยเราอยากให้แบบอุ๊ย เกินความคาดหวังขึ้นไปอีกครับเพราะว่าแฟนนิยายเขาน่าจะมีภาพในหัวเขาอยู่แล้วเราอยากให้มัน ภาพในหัวของเขาอะมันเกินออกไปอีกได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนนิยายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ฐานคนดูใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อมีการปรับบทครับเพราะว่าด้วยจากตัวนิยายก็500กว่าหน้าเนอะเกือบ600เราก็ขมวดไปอยู่แค่8ตอนเพราะฉะนั้นเราจะมีการสลับ sequence ปรับบทแล้วก็มีการเขียนเพิ่มเติมเพื่อให้เนื้อเรื่องอ่ะมันสอดคล้องเรียงร้อยเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับน้องนักเขียนตลอดเนาะน้องม่อนก็คือว่าเราจะขอปรับตรงนี้นะเราพยายาม keep original ของน้องเขาไว้อยู่ตรงนี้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 แล้วก็เราขอเพิ่มเติมตรงนี้เพื่อให้เรื่องมันเดินต่อไปได้แบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยครับ
หายเหนื่อยเลยค่ะจริงๆรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่คาดหวังกันไว้มากเลยค่ะก็ เราตอนนั้นเราก็นั่ง live reaction กันอยู่ด้วยกันเนาะพอผลออกมาดีแบบนี้อะค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานที่เราแบบตั้งใจละเมียดละไมกับมันมันคุ้มค่ามากค่ะก็อยากให้ติดตามกันต่อ
พอตอนนี้มันเกินความคาดหวังไปแล้วคราวนี้เราเลยคาดหวังมากกว่านี้แล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่าหวังว่าทุกคนก็จะ ดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละ EP ต่อๆไปครับ
ตอนนี้อยู่อันดับ 7 ใน Netflix ใช่ไหมคะ ก็คาดหวังให้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ หนูก็ปัดไถดูทุกวัน ก็รอให้ episode 2ออกมาก็คิดว่าน่าจะขยับขึ้นไปอีกค่ะ
ตอนนี้การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะถ่ายเสร็จหรือยังคะหรือว่าถ่ายไปแล้ว
อ๋อเสร็จหมดแล้วครับเสร็จตั้งแต่
ธันวา
ธันวาค่ะ
ธันวาปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการ post production ก็คือ พอเราไปเข้มงวดกับมันเยอะเนาะเราก็เลยต้องใช้เวลาเยอะด้วยมีพลังพิเศษด้วยมี
อืม ใช่
CG ด้วยนะครับแล้วก็มีการแบบ อัดเสียงเพิ่มเติมมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเก็บรายละเอียดต่างๆก็เลย
ใช้เวลานิดหนึ่ง
ใช้เวลานานกว่าเราจะได้ออกมา on air อะไรเงี้ยครับผมว่าปัญหาเดียวเลยที่เราควบคุมไม่ได้มันคือฝนฟ้าอากาศ
อา
กำลังจะพูด
แล้วกัน
ใช
อืม
ใช่
่
หิมะไม่ใช่ปัญหา <laughs> หิมะเราเอามาเอง
เราสร้างขึ้น
เพราะว่าฝนฟ้าอากาศเราควบคุมไม่ได้เราก็คุยกันในทีมงานว่าแบบอุ้ยวันนี้เราตั้งใจจะมาถ่ายฉากนี้โรแมนติกนี้แล้วฝนดันตกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เอ้ยหรือว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ พระเจ้าหรือท้องฟ้าอะไรบางอย่างที่เขาบอกเราว่าเอ้ยวันนี้เราอย่าเพิ่งถ่ายเลยเพราะเราสุดท้ายเรากลับมาถ่ายวันหน้าผมว่าเอ้ยเราได้ของดีกว่าเดิมแล้วกลายเป็นว่านักแสดงเขาก็แบบ เฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้มัน มี moment อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมากกว่าในวันที่เรามาเจอกันแล้วก็อุ้ยฝนจะตกไม่ตกเนาะ เหมือนมันจะได้ moment magic มากขึ้นนะครับเราก็เลยว่ามันคงไม่ใช่ปัญหามันคงอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้การทำงานนะมันต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ
อยู่แล้วแหละ
ตอนนี้ซีรีส์ยูริค่อนข้างจะแบบเยอะมากอย่างเงี้ยของเรามีอะไรแตกต่างจากเรื่องอื่นบ้าง
ค่ะก็อย่างแรกเลยเรื่องเราเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกนะคะที่แบบมีพลังวิเศษเนาะแล้วก็ช่องของเราค่อนข้างครบรสนอกเหนือจากที่จะเป็นโรแมนติกอย่างเดียวแล้วอะค่ะมันยังมีติ่ง comedy เล็กๆแล้วก็ดราม่าด้วยความที่ว่าตัวพล็อตเรื่องหรือเส้นเรื่องค่ะค่อนข้างเข้มข้นเนาะโดยผ่านมือพวกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ generate แล้วกันสร้างสรรค์มันออกมาอย่างแบบเข้มข้นครบทุกรสเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะแบบเรา เรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มกลุ่มคนดูแล้วกันนอกเหนือจากกลุ่มที่ดูแฟน GL แล้วด้วยอะค่ะเราอยากให้คนทั่วไปสามารถดูเรื่องนี้ได้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้คนดูจะได้อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือเราทำการบ้าน work กันหนักมากค่ะเรื่องคอนเซปต์กับธีมจริงๆสุดท้ายมันกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยค่ะว่าใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแต่ละวันแล้วก็อยู่กับปัจจุบันค่ะเพราะว่าเราไม่มีพลังวิเศษเนาะที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้หรือว่าจะหยุดเวลาเพื่อทำอะไรเพื่อ บางอย่างได้อะค่ะทีนี้เราก็มาดูว่าสำหรับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราแหละรักใครก็รีบบอกรัก take care ใครก็อยากก็ take care ตัวคอนเซปต์ของเรื่องมันมีเท่านี้เลยค่ะ
ค่ะ พวกเราคริสตินเมย์นะคะ แล้วก็พี่ๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนนะคะ ก็ฝากเรื่องซีรีส์เรื่อง Reverse for You ดาวบริวารด้วยนะคะ ออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 4 ทุ่ม 45 นะคะ ที่ช่อง 3 แล้วก็
ที่ช่อง 3 HD นะคะ กด 33 นะคะทุกคน แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Netflix Worldwide เลยค่ะ ก็จะลงหลังจากที่ช่อง 3 ออนจบแล้ว
จบแล้ว
ก็จะไปลงที่ Netflix เที่ยงคืนวันพุธค่ะ